ค่ะวันนี้พี่ปิ๊กมาขอรีวิวเสื้อคริสต์มาสนะคะ เสื้อคริสต์มาสสำหรับขายช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ที่จะถึงนี้เลยค่ะ เป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะคะสำหรับช่วงเดือนพฤศจิกายนขึ้นไปนะคะ สินค้าดีนะคะ สินค้าโอเคมากนะคะ สินค้าตัวนี้จะแตกต่างจากราคา สามพัน นะคะ หรือว่า สี่พัน บาททั่วไปนะคะ ด้วย คุณภาพสินค้านะที่เราค่อนข้างจะคัดมาดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผ้านะคะ สีสันแล้วก็รูปแบบนะคะ จะค่อนข้างที่จะ ทุกตัวคือ เปอร์เซ็นต์ขายได้ค่อนข้างจะอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สีก็ค่อนข้างจะนะแบบเฉพาะตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าแบบคัดเกรดนะคะ เพราะฉะนั้นงานจะค่อนข้างสวยมากนะคะ เพราะว่าเสื้อคริสต์มาสเนี่ยสำหรับโกดังบ้านpikเนี่ยคือไม่เป็นสองรองใครนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นงานคัดเกรดนะคะ เป็นงานแบบ A บวกนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างจะคัดจริงๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เสื้อคริสต์มาสนะคะสำหรับปลายปีนี้นะคะ ก็สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจโกดังบ้านpikนะคะ สินค้าเหล่านี้นะคะ ก็ยังมี ให้ได้จับจองกันอยู่นะคะ หลายกระสอบอยู่นะคะ แต่ว่าสินค้าพวกนี้ไม่ได้มีตลอดค่ะ เพราะฉะนั้น ในแต่ละหนึ่งปีก็ในแต่ละช่วงปลายปีเนี่ยพี่ปิ๊กก็จะสต็อกไว้ที่ประมาณแค่ สองร้อยลูกประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ก็ต้องรีบจองกันหน่อยละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สินค้าก็ใกล้หมดแล้วนะคะ ใครสนใจยังไงก็สอบถามทักเข้ามาได้นะคะ ที่เพจโกดังบ้านpikนะคะ พี่ปิ๊กก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับเสื้อคริสต์มาสนะสวยๆนะคะ เอาไปต่อยอดกันช่วงปลายปีนะคะ ขอบคุณค่ะ